แต่อันเนื่องมาจากเรื่องเด็กหนุ่มต้องเสียสละ เมื่อวานนี้ อดีตแกนนำของรวมไทยขอของพรรคเสรีรวมไทยซึ่งเพิ่งจะลาออกหลังเลือกตั้ง
เสรีรวมไทย ค่ะก็ใช้ตำแหน่งเป็นอดีตกกตแล้วก็เป็นนักวิชาการอยู่ตอนนี้นะคะ
สมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเป็นอดีตประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยลูกพรรคท่านเสรีพิศุทธ์นี่แหละ
อืม
โพสต์ข้อความ
ถ้าเรือล่มกลางทะเลต้องให้คนหนุ่มรอดเพราะเขายังมีเวลาที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอีกมากครับ
แล้วก็ขยายความในเวลาต่อมาอีกว่าการที่ก้าวไกลยอมถอยเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลคือน้ำใจและการเสียสละที่ยิ่งใหญ่
ไม่ควรได้รับการตอบแทนโดยผลักออกไปเป็นฝ่ายค้านก้าวไกลจริงๆสามารถเลือกยืนยันสิทธิ์ส่งพิธาเข้ารับการลงมติโหวตเป็นนายกครั้งที่สองได้โดยอาศัยคำว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงตามข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด แต่คุณสมชัยบอกก้าวไกลทรนงที่จะไม่ยอมให้ข้อบังคับมาอยู่เหนือรัฐธรรมนูญจึงเลือกแนวทางที่เปิดโอกาสให้เพื่อไทย
สิ่งที่เพื่อไทยต้องคิดจึงไม่ใช่ทำอย่างไรที่จะตั้งรัฐบาลโดยยอมการบีบบังคับจากสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.และไม่ใช่ร่วมมือกับพรรคสืบอำนาจสืบทอดอำนาจคสช.อาศัยเสียงสวมาต่อรองเพื่อร่วมรัฐบาล
และไม่ใช่การยอมรับการรวมหัวของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่ประกาศว่าจะไม่ร่วมกับเพื่อไทยหากมีก้าวไกลหากเพื่อไทยทำเช่นนั้นพรรคเพื่อไทยย่อมไม่ต่างอะไรกับพรรคการเมืองที่กระหายการเป็นรัฐบาลมากกว่าการยืนหยัดในหลักการเคารพเสียงของประชาชนที่พร้อมใจกันมอบความไว้วางใจให้บริหารประเทศแทนขั้วรัฐบาลเดิม
และ ปิดท้ายว่า
อำนาจอยู่ไม่นานแต่เรื่องดีหรือเลวร้ายที่เล่าขานจะอยู่ตลอดไป
ท่านผู้ชม มันร้อนแรงตลอดทั้งเมื่อคืน คุณสมชัยซึ่งเป็นอดีตลูกพรรคของคุณเสรีพิศุทธ์บอก
ค่ะ
ถ้าเรือล่มกลางทะเลต้องให้คนหนุ่มรอด
ค่ะ
เพราะเขายังมีเวลาทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอีกมาก
อืม
ขณะที่ในส่วนของก้าวไกล ไม่ได้เป็นสสแต่ถือว่ายังอยู่ในพรรคเป็นแกนนำ
ค่ะ
คุณอมรัตน์โชติประมิตรกุลเมื่อคืนที่ผ่านมา ท่านผู้ชมโพสต์ข้อความ คนที่ควรจะเสียสละ
คือคนแก่ใกล้ตาย
ฮะ คือไม่ได้บอกรายละเอียดที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่ก็ไล่เรียงแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ นอกเหนือจากนั้น คุณอมรัตน์โพสต์รัวๆ อันนี้มาจากการแถลงอย่างที่บอกไป คุณอมรัตน์โพสต์ต่อมาว่ากอดให้กำลังใจคุณต๋อมชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกล กอดให้กำลังใจคุณต๋อมชัยธวัฒน์แทนทุกคนแล้ว
หลังจากเสร็จประชุมเมื่อคืนนี้
แล้วก็โพสต์อีก
เช้านี้ค่ะมีการแชร์ลิงก์ข่าวการแถลงของคุณชัยธวัฒน์และเขียนแคปชั่นว่าตามนี้นะคะก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับชัยธวัฒน์ตอบชัดมีลุงไม่มีเรา
แล้วล่าสุด
ไม้แก่จะโรยราต้นกล้าจะงดงาม
ท่านผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ ปิดท้าย คุณอมรัตน์เมื่อคืน โพสต์ภาพหนังเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
แล้วเขียนบรรยายว่าหาหนังผีมาดูรอบดึก
แปลว่าอะไร
คือชัตเตอร์กดติดวิญญาณนะคะจะเป็นเรื่องราวของวิญญาณที่เกาะติดพระเอกไม่ไปไหนชนิดที่ว่าขี่คอไปไหนไปกัน
กูไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
เกาะอย่างนั้นเลย
เกาะอยู่อย่างนั้น
นึกถึงใคร
คุณวิโรจน์ค่ะ
นึกถึงใคร
ทฤษฎีหน้าด้านของคุณวิโรจน์
ล่าสุดคุณวิโรจน์โพสต์เมื่อเช้าที่ผ่านมาสิบโมง
ค่ะ
ผุไม่ออก ออกแล้วประชาชนจะเอาอะไรแหลกเดี๋ยวกลับมา